รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คือความเสื่อมของมวลกระดูกที่ข้อเนี่ย แล้วก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆได้หมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาว หลั่งสารเยอะเกินไป ถ้าหากมันสร้างขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ทำลายเข่าขึ้นไปเรื่อยๆเข่าก็เสื่อมไปเรื่อยๆกระดูกอ่อนก็เสื่อมไปเรื่อยๆนะครับก็เจ็บมากขึ้นมากขึ้นศาสตร์ของภูมิคุ้มกันวิทยาคือไปทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยปรับสมดุล อย่าให้มันทำงานเยอะเกินไปคือมีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปจนกระทั่งโจมตีตัวเราเอง
อืม
ทำให้มันมีภูมิสมดุลเมื่อนั้นเมื่อเรามีภูมิสมดุลร่างกายของเราก็จะดูแลเองและในที่สุด อาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ลูกชายของโจไบเดน
อืม
Vice President รองประธานาธิบดีของอเมริกาเสียชีวิตจากมะเร็งที่สมองบารักโอบามาเขาก็ประกาศ
เสียชีวิต
Cancer Moonshot สองพันยี่สิบ ในเมื่อเขามี Cancer Moonshot สองพันยี่สิบ เราทำกันมาสำเร็จมาตั้งแต่ สองพันแปด อเมริกันทำ สองพันยี่สิบ ถ้าไทยแลนด์จะทำได้บ้างจะได้ไหม
อืมค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยประกาศ แอปโก้ Thailand Cancer Moonshot สองพันสิบเจ็ด ให้ทำให้ได้ในปี สองพันสิบเจ็ด แต่มันมีรายหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าผมรอไม่ไหวคนที่เข้ามาคนนี้ คนนี้คนมานี้เป็นมะเร็งเต้านม
อืม
เป็นมาสิบปีภาพนี้ นี่คือภาพก่อน ระเบิดนะครับหลังจากนี้ปัจจุบันนี้ปกติแล้ว เพื่อว่าเป็นวิทยาทาน ถ้าเอามาแพร่ภาพแล้วทำให้คนเขา มั่นใจ
อืม
เราจะมีโอกาสช่วยคน เราก็สามารถที่จะจัดการกับมันได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องไปตัดเต้านมนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับปลาอีกแล้วนะคะกับรายการภูมิสมดุลค่ะรายการที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมให้หันมาดูแลสุขภาพด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะคะซึ่งเรื่องราวที่ปลาจะนำเสนอวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยนะคะกับการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะคะในการดูแลปัญหาเรื่องของข้อเข่าแล้วก็โรคมะเร็งค่ะซึ่งถือว่าเป็นโรคที่เป็นกันเยอะมากนะคะในปัจจุบันแล้วก็ค่อนข้างจะอันตรายแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยเดี๋ยวเราไปติดตามเนื้อหาเรื่องแรกกันก่อนเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะจากที่เกริ่นไปเมื่อต้นรายการนะคะกับปัญหาเรื่องของข้ออักเสบหรือว่าข้อเสื่อมนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาถามอาจารย์พิเชษฐ์กันนะคะว่าสาเหตุของการเกิดข้ออักเสบนะคะอาจารย์หรือว่าข้อเสื่อมมันเกิดจากอะไรคะ
ที่ไหนก็ตามที่มีข้อเนี่ยมันจะมีกระดูกสองชิ้น
ค่ะ
แล้วในระหว่างกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันก็จะมีกระดูกอ่อนหรือกระดูกผิวข้อ
อืม
ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกับฟองน้ำ
อืมค่ะ
ซับการเสียดสีกัน
อ๋อค่ะ
การบดกันระหว่างกระดูกสองข้อนั้น
ค่ะ
ถ้าเข้าสู่วัยทองการเสื่อมจะเกิดขึ้นเร็วมาก
อืม
การสร้างก็จะลดลงลดลงนะครับ ก็จะเสื่อมจนกระทั่งกระดูกอ่อนหรือกระดูกผิวข้อเนี่ยซึ่งเป็นฟองน้ำตรงนั้นอ่ะมันหายไป หรือบางไปนะครับเมื่อบางไปกระดูกสองชิ้นมันก็บดกัน
อ๋อค่ะ ค่ะ อ
ในืภาพเนี่ยจะเห็นว่าทางซ้ายเนี่ยนะกระดูกสองข้อเนี่ย
ม
มันยังมีไอ้ชั้นสีขาว
ค่ะ
เหมือนเพิ่งเป็นกระดูกผิวข้อมัน กันไว้ แต่ทางขวาโดยเฉพาะทางด้านขวาของรูปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าข้างหนึ่งเนี่ยมันกระดูกสองชิ้นมันบดกันอยู่แล้ว แน่นอนเวลาเคลื่อนไหวมันก็จะเสียดสีกันแล้วก็เจ็บ
อืม
แล้วก็ทำให้อักเสบคือถ้าปวดเขาก็ใช้ยาแก้ปวด
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็พยายามที่จะลดอาการอักเสบนะฮะโดยใช้ยาต้านการอักเสบนะฮะ
ถ้าถ้าใช้ใช้ยาแก้ปวดต้านอาการอักเสบพวกนี้มันก็ไม่ได้หายจริงๆสิคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับมันก็ยังเป็นภาวะชั่วคราวนะฮะวิธีที่เขาจะใช้กันในที่สุดก็คือใช้การผ่าแล้วก็เอาข้อเทียมใส่เข้าไป
อืม โอ้
ครับแต่ถ้าหากว่ามันเกิดผ่าเข่าแล้วมันไม่ไม่ได้ลงล็อกเท่าไหร่นะ มันก็อาจจะต้องไปแก้ไขเนาะคือ สามแสน สี่แสน บาทต่อคู่นะครับ
โอ้ แพงมาก <chuckles> อย่างที่อาจารย์ได้บอกเรื่องงานวิจัยเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันการปรับภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องของข้อเข่าเสื่อมคะ
ครับ ครับ คือความเสื่อมของมวลกระดูกที่ข้อเนี่ย แล้วก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆได้หมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาว หลั่งสารเยอะเกินไป สารที่หลั่งออกมาเป็นสารที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายซึ่งเป็นสารที่ดีแต่กรณีที่มีมากเกินไป
ค่ะ
มันก็ไปทำลายข้อเข่า แล้วก็ไปทำลายกระดูกตรงนั้นทำให้เกิดการอักเสบขึ้นนะครับ
อืม
สารที่เขาหลั่งมากเกินไปเนี่ยก็คือสาร ที เอ็น เอฟ อัลฟา แล้วก็สารอินเทอร์คินหก แล้วก็สารอินเทอร์คินสิบเจ็ดถ้าหากมันสร้างขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ทำลายเข่าขึ้นไปเรื่อยๆเข่าก็เสื่อมไปเรื่อยๆกระดูกอ่อนก็เสื่อมไปเรื่อยๆนะครับก็เจ็บมากขึ้นมากขึ้นศาสตร์ของภูมิคุ้มกันวิทยา คือไปทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยปรับสมดุล อย่าให้มันทำงานเยอะเกินไปคือมีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปจนกระทั่งโจมตีตัวเราเอง
อืม
ทำให้มันมีภูมิสมดุล ให้ทำให้เม็ดเลือดขาวกลับไปหลั่งสารให้เท่าที่ควร
อืมไม่ให้มากเกินไป
ให้พอเหมาะพอสม เกิดภาวะภูมิสมดุลขึ้น
อืมค่ะ
แล้วเมื่อจะเมื่อนั้นเมื่อเรามีภูมิสมดุลร่างกายของเราก็จะดูแลเองและในที่สุดอาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสิ่งที่ตามต่อมานะฮะเราก็จะพบว่าผู้ทดลองได้ใช้สี่แคปซูลต่อวันแล้ววันที่สิบห้าก็ไปตรวจดูเม็ดเลือดขาวว่ามันทำอะไรเกิดขึ้นนะครับเราก็พบว่าเมื่อเราใช้แคปซูลแป้งให้อาสาสมัครกลุ่มหนึ่งได้ทดสอบนะครับได้ใช้สารเจ้าปัญหาสามตัวหลั่งตามปกติอย่างนี้นะก็ถือว่าให้มันเป็น
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอีกกลุ่มหนึ่งเราก็ให้ใช้แคปซูลที่เราวิจัยแล้วก็ตรวจเลือดในวันที่สิบห้าไปเปรียบเทียบกันหากไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ควรจะออกมาเท่ากันถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่พบว่าหลังจากสิบห้าวันเมื่อวัดดูแล้วไอ้ตัว ที เอ็น เอฟ อัลฟาลดลงเหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
หมายความว่ามันมีการลดสารที่ทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดข้อเสื่อมตัวสำคัญที่สุดตัวหนึ่งคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา
ค่ะ
ลงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ ลงไปเยอะมากเลยนะคะอาจารย์
ครับแล้วก็ตัวที่สองคือ interleukin หก ลดไปเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและตัวที่สามเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สารทั้งสามตัวคือสารที่กำลังมีปัญหาให้กับเราสร้างปัญหาให้กับเราลดลงมาอาการจะดีขึ้นไหม
อืม ก็ไม่ ไม่ปวดไม่อักเสบแล้ว
ใช่ครับก็ในขณะนี้ร่างกายของเราจะเริ่มดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่ตามมาก็คือว่าการที่เราลดสารสามตัวเนี่ยอาการอักเสบการทำลายกระดูกก็จะลดลงนะเหตุผลตรงนี้เป็นเหตุผลที่เรายืนยันได้จากรายงานการวิจัยที่เราไปเคาะอินเทอร์เน็ตหรือเป็นรายงานวิจัยทั่วโลกนะ
ค่ะ
เมื่อเราลดสารสามตัวนี้ลงมาอาการอักเสบและการทำลายกระดูกก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่ไม่ไม่แปลกใจครับว่าถ้าเราให้สูตรที่เราวิจัยให้กับผู้บริโภคที่มีปัญหาได้ใช้ในสิบห้าวันตามที่เราต้องการให้ให้เขาใช้เนี่ยครับเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นนะครับ
อืม
สิ่งที่ตามต่อมาก็คือว่าแล้วหลายๆคนที่กำลังจะไปผ่าเข่าเนี่ยทำไมอาการเขาหายแล้วแล้วเขาไม่ต้องแล้วมันจะไม่บอมาบดกันอีกเหรอใช่ไหม
อืมค่ะ
เมื่อมันหายอักเสบแล้วจริงแต่มันมันยังบดอยู่เนี่ยนะเราก็พบนะฮะสิ่งที่เราใส่เข้าไปในสารสกัดที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยเราสกัดมาจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งและจากบัวบกพืชเหล่านี้มีองค์ประกอบอย่างน้อยหนึ่งสารอย่างน้อยหนึ่งกลุ่มที่มีความสามารถในการสร้างกระดูกอ่อนนะขึ้น
อืม
นะในกรณีนี้กระดูกอ่อนที่เราต้องการสร้างก็คือกระดูกอ่อนที่อยู่ระหว่างกระดูกสองข้อ
ค่ะ
นะก็คือกระดูกผิวข้อหรือที่เราที่เราบอกว่ากำลังทำหน้าที่เป็นฟองน้ำอ่ะให้มันขึ้นมาใหม่นะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเราก็มีข้อมูลยืนยันจากงานวิจัยของนานาชาติของที่ผ่านมาในที่อื่นเขาทำและที่เราทำด้วยว่ามันสามารถทำทั้งตรงนั้นได้จริงๆเพราะฉะนั้น การอักเสบหายไปแล้วก็ข้ออักเสบ ที่หายไปมันเริ่มมี กระดูกอ่อนเกิดขึ้นนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีคนที่เคยเอาภาพมาให้ดูว่าสองเดือนผ่านไปมันมีอาการอย่างนั้นเกิดขึ้นครับ
มี ขึ้นมาจริงๆอ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
ดีใจนะ
ค่ะ
เพราะผมก็ไม่เคยคิดว่า คนที่เคยมีปัญหาเข่าเนี่ยก็จะทรมานมาก
อืม
จนกระทั่งได้เห็นคนที่เข้ามาสัมผัสกับเราเนี่ย แล้วก็จากการที่เขานั่งรถเข็นเข้ามาแล้วก็ปวดคือช่วงระยะเวลาไม่นาน
ค่ะ อืม
เขาก็ดีขึ้นเดินเข้ามาเลย
ดีขนาดที่จากนั่งรถเข็นเป็นเดินเข้ามาอย่างงี้เหรอคะ?
เดินเข้ามา นะ บางรายจากที่บอกว่า ต้องนั่งรถเข็นบ้างหรือขยับขยายไม่ได้ก็มากระโดดให้เราดู
อืม
นะ ก็มาเต้นฮูลาฮุปให้เราดู
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันก็เราก็มีความภาคภูมิใจในงานนี้ก็อยากจะฝากให้เป็น สมบัติของประเทศไทยครับ
ค่ะ ก็ถือว่าปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมที่อาจารย์ได้บอกวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นโรคที่ร้ายแรงหรือว่าอันตรายมาก แต่ว่ามันก็สร้างความรำคาญหรือว่าทรมานให้กับผู้ที่มีอาการของโรคต่างๆนะคะ วันนี้อาจารย์ก็ได้บอกวิธีการดูแลปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมแล้วนะคะ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ท่านไหนที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาอาจารย์แล้วก็คุณหมอได้นะคะ ในวันจันทร์และวันพุธนะคะ เวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะคะ ที่อาคารสำนักงาน เอ ไอ เอ Capital Center นะคะ ชั้น สามสิบ นะคะ เมื่อสักครู่นะคะ เราได้ทราบถึงการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะคะ กับการดูแลปัญหาข้อเข่าเสื่อมไปแล้ว ต่อไปค่ะ เป็นอีกโรคหนึ่งที่ถือว่าคนไทยเป็นกันเยอะมากๆ แล้วก็เป็นโรคใกล้ตัวเราด้วยนะคะ นั่นก็คือโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าอันตรายมากเลยนะคะเรามาดูวิธีการดูแลด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปพบกับท่านศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรากันได้เลยค่ะ ปัจจุบันนี้ค่ะอาจารย์ว่าคนไทย มีคนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยจำนวนมากขนาดไหนคะ
สถิติตอนนี้
ค่ะ
คนไทย เสียชีวิตจากโรคมะเร็ง อันดับหนึ่ง มากกว่าการเกิดอุบัติเหตุอีก
อือหือค่ะ
นะครับ แปดคนต่อชั่วโมง
เสียชีวิต แปด คนต่อหนึ่งชั่วโมงเหรอคะ
จากโรคมะเร็งหนึ่งชั่วโมงแปดคน ผู้หญิง จะมากกว่าผู้ชายที่จะเป็นมะเร็งมากที่สุดก็คือมะเร็งเต้านม นะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะระยะไหนก็แล้วแต่พอรู้แล้วส่วนใหญ่ก็รักษาโดยการตัดออก
ค่ะ อืมทำเคมีบำบัด
แล้วก็คีโม ทำให้เคมีบำบัดแล้วก็ฉายแสงนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ไอยาคีโมที่เข้าไปเนี่ย มันก็คือ ยาพิษตัวหนึ่ง
อืม
ที่จะเข้าไปฆ่าเซลล์มะเร็ง มันต้องฆ่าเซลล์มะเร็ง เพราะนั้นมันต้องแรงอะ
ค่ะ
เซลล์มะเร็งเดิมนะก็คือเซลล์ปกติในร่างกายนั่นแหละ แต่ทำไมกลายเป็นเซลล์มะเร็ง
ค่ะ
ก็เพราะโดนกระทบอะไรบางอย่างนี่แหละ
อืม
เพราะในเซลล์ดีๆที่เดิมอยู่ที่เราเป็นอยู่เดิมในขณะที่เรากำลังทำคีโมเนี่ย มันจะโดนกระทบแล้วกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ไหมในอเมริกาก็พูดกันอย่างนั้นตลอดนะครับก็พูดอย่างนั้นตลอดทำทำการสำรวจคนที่เป็นมะเร็ง
อืม
ยี่สิบห้า ปีที่แล้วแล้วทำการคีโมเพื่อจะรักษา ก็พบว่าเสียชีวิตจากคีโมเองมากกว่าเสียชีวิตเสียชีวิตจากมะเร็งนะครับมันไม่มีทางเลือกอื่น
อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจทำเช่นนั้นแต่ปัจจุบันเนี้ยในอเมริกาเป็นที่รู้กันรู้กันอยู่แล้วว่าคีโมฉายแสงไม่จะเป็นวิธีการก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีการรวบรวมนักนักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ของอเมริกา
อืม ค่ะ
มาทำโครงการเพื่อจะให้เกิดวิธีการรักษามะเร็งนะ
ค่ะ
ให้เป็นให้เป็นวาระแห่งชาติของอเมริกานะครับเขาก็เลยไปสร้างคำว่า Cancer Moonshot สองพันยี่สิบ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ เจ เอฟ เค John F. Kennedy
ค่ะ
เขาต้องการส่งดาวเทียมไปดวงจันทร์ ให้มี Moonshot เกิดขึ้น
อืม
แล้วจากการที่สร้างเป็นวาระแห่งชาติตรงนั้นอ่ะ ก็ทำให้ นีลอาร์มสตรองเหยียบดวงจันทร์ได้
ดวงจันทร์คนแรก
คำว่า Moonshot ก็ดูถูกใช้เป็นคำที่ ต้องการให้
สำเร็จ
มีการร่วมแรงร่วมใจกัน
ค่ะ
ในสิ่งที่ยากๆร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายให้ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น คำว่า Moonshot จึงถูกนำมาใช้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
เมื่อโจไบเดนนำเสนอโครงการ Cancer Moonshot ให้กับโอบามา
อืม ค่ะ
บารักโอบามาก็เลย เป็นอีกครั้งหนึ่ง Statement of Union Speech
ค่ะ
เขาก็ประกาศ Cancer Moonshot สองพันยี่สิบ แล้วเขาก็เกริ่นว่า สองพันยี่สิบ วิธีที่เราจะใช้ก็คือใช้ Immunotherapy ใช้วิธีการสร้างภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน
นะแล้วให้ร่างกายไปจัดการกับโรคร้ายนั่นเอง
อืม ซึ่ง ซึ่งตรงกับของอาจารย์พอดีใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ
<chuckles>
เราเนี่ยเรามีโอกาสได้ช่วยคน อยู่มาหกปีห้าปีหกปีเจ็ดปีนะครับ เป็นจำนวนมาก
อืมค่ะ
นะจำนวนมากเราทำกันมาสำเร็จมาตั้งแต่สองพันแปด อเมริกันทำสองพันยี่สิบถ้าไทยแลนด์จะทำได้บ้างจะได้ไหม
อืมค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยประกาศ แอปโก้ ของบริษัท
ค่ะ
Thailand Cancer Moonshot สองพันสิบเจ็ด
Thailand Cancer Moonshot สองศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับ
ค่ะ
ให้ทำให้ได้ในปี สองพัน เจ็ด สามสิบ คนที่เข้ามานะครับ จะต้องเป็นคนที่สมัครใจแล้ว ว่าทางเลือกเนี้ยเป็นทางเลือกที่เขาจะทำ เนื่องจากว่าเขากลัวว่าจะมีผลข้างเคียงกับการทำคีโมหรือฉายแสง
ค่ะ
นะฮะเขาส่งข้อมูลทั้งหมดมานะครับเราก็จะคัดเลือกว่าเป็นไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนด ก็จะมีหมอแล้วก็ผมแล้วก็เป็นเภสัชกรช่วยกันดูต้นปี สองพันสิบเจ็ด เราจะประกาศความสำเร็จ แต่มันมีรายหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าผมรอไม่ไหวคนนี้คนแบบนี้เป็นมะเร็งเต้านม
อืม
เป็นมาสิบปี
สิบ ปีแล้ว
สิบปีแต่เขาไม่ยอมไปรักษาเลยนะฮะก็เนื่องจากว่ากลัวกลัวผลข้างเคียงนะเนื่องจากคนข้างคนใกล้ๆเขาเนี่ยเข้าไปปุ๊บก็โดนผ่าตัด
ค่ะ อืม
แล้วก็โดนฉายแสง
ค่ะ
แล้วก็เห็นภาพเหล่านี้เขาก็กลัวมากอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งที่เข้าไปทำคีโมก็เขาก็เห็นอยู่
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าขออยู่อย่างนี้แหละแต่ระยะห้าปีหลังมันก็เริ่มออกอาการมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าเต้านมมันเริ่มเต่งขึ้นเต่งขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆใช่ครับใช่ครับ
อืม ค่ะก็คือก้อนเนื้อใหญ่ขึ้น อืม
จนในที่สุดเต้านมระเบิด
โอ้
ระเบิดแตกออก
ค่ะ
นะน้ำเหลืองเลือดไหลออกมาหมดเลยนะครับ
อืม
ยังไงก็ตามนะยังไงก็ตาม รายนี้เขาก็ไม่ยังก็ยังไม่ไปหาหมออยู่ดี
ก็ยังไม่ หาหมออยู่ดีค่ะ
ครับ เดินได้สองสามก้าวก็หยุด
อืม อืม
เขาอยู่ชั้นบนนะครับต้องขึ้นบันไดไปสิบเจ็ดขั้น
ค่ะ อื้อฮือ
เขา เดินขึ้นไปสองก้าวแล้วก็ต้องพัก
ค่ะ
ตอนหลังเดินไม่ได้ก็ใช้คลานขึ้น แล้วก็บังเอิญในช่วงเวลาเนี้ย ผมไปออกรายการในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ว่าผลิตภัณฑ์ของแอปโก้เนี่ยมีงานลักษณะอย่างนี้อยู่นะสามารถที่จะช่วยดูแลผู้ป่วยมะเร็งจากการที่เขาเดินขึ้นข้างบนไม่ได้ เขาเดินจากชั้นล่างขึ้นชั้นบนสิบเจ็ดขั้นครั้งเดียว
โดยที่ไม่เหนื่อยเลยเหรอคะ?
ไม่เหนื่อยเลยครับจนปัจจุบันเขาไปเที่ยวแล้ว
จากที่เดินไม่ได้เนี่ยนะคะอาจารย์
ครับไปเที่ยวแล้วเที่ยวทั่วประเทศไทยเลยก็ปรากฏว่าคุยกับผมวันเสาร์ครับวันอังคารก็โทรกลับมา คนปกติ ต้องไม่เกิน สามสิบเอ็ดจุดสาม รายนี้เขาอยู่ที่ ยี่สิบเก้า
ก็ เป็นคนปกติแล้ว
บ่งชี้มันเป็นเช่นนี้
อา
นะครับ
แล้วก้อนเนื้อก็หายไปหมดแล้วเหมือน
ครับ หายไปหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
นะครับ ดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้เป็นสภาพ ที่ก่อนมันจะระเบิด นะครับ
ค่ะ
บังเอิญสามีเขาถ่ายภาพไว้ภาพนี้ นี่คือภาพก่อน ระเบิดนะครับหลังจากนี้ปัจจุบันนี้ปกติแล้วแน่นอนเราไม่สามารถเอาภาพที่ปกติมาใช้ก็เอาภาพที่ก่อนก่อนระเบิดเนี่ยเจ้าตัวบอกว่ายินดีที่ให้เอามาแพร่ภาพเราก็เบลอไว้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
เพื่อว่าเป็นวิทยาทานนะฮะเจ้าตัวต้องขอบคุณเขานะครับขอบคุณเขาว่า
ค่ะ
ถ้าเอามาแพร่ภาพแล้วทำให้คนเขา มั่นใจ
อืม
เราจะมีโอกาสช่วยคน โดยเฉพาะผู้หญิงที่ต้องไปตัดเต้านมถ้าเป็นนิดเดียวตัดเท่านั้นนะ
อืมค่ะ
เราก็เชื่อว่ามันมันไม่จำเป็นนะครับเราก็สามารถที่จะจัดการกับมันได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องไปตัดเต้านมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วิธีการยังไงนะครับวิธีการก็คือว่า ไม่ว่ากรณีมากกรณีน้อยเป็นมากเป็นน้อยเป็นหนักเป็นเบานะครับ เราต้องเข้าใจว่ามะเร็งก็เกิดจากการที่เรามีภูมิคุ้มกันในร่างกายน้อยเกินไปนะแล้วสิ่งที่เราวิธีการที่เราทำก็คือเราใช้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตนะซึ่งอยู่ในร่างกายของเราเนี่ย ตามปกติเนี่ยมันควรจะมีประสิทธิภาพดีพอควรแต่กรณีที่มันไม่มีประสิทธิภาพมันไม่สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้นะฮะ ดูกราฟตรงนี้นะครับถ้าหากเรามีแคปซูลของนักวิจัยของเราเนี่ยทำแล้วให้ใช้กันในสิบห้าวันวันละสี่แคปซูล แล้วก็ตรวจเม็ดเลือดขาวดูนะก็จะพบว่าเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน ที เอช หนึ่ง เนี่ยถูกกระตุ้นเพิ่มขึ้นสองเท่า นั่นคือกราฟที่หนึ่งคู่ที่หนึ่งชุดที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ชุดที่สองที่สีแดงมาอยู่ข้างบนเนี่ยก็คือ ที เอช เก้า ก็ถูกกระตุ้นเพิ่มขึ้นสองเท่า และชุดที่สามคือ ที เอช สิบเจ็ด นะก็ถูกกระตุ้นเพิ่มขึ้นถึงห้าเท่าธรรมชาติก็สร้างมาให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย เพราะมะเร็งในกรณีนี้ก็คือสิ่งแปลกปลอมมันไม่ได้ข่าวเพชฌฆาตก็ไปจัดการได้นะครับ เราก็มีอีกตัวหนึ่งผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งอีกตัวหนึ่งคือน้ำมังคุดที่เราผลิตด้วยกระบวนการของแอปโก้นะครับในการใช้สิบห้าวันเปรียบเทียบกับคนกินน้ำแล้วเป็นอย่างไรบ้าง เราก็จะพบว่าแอปโก้เอเซนที่เราเรียกนะฮะจะมี ที เอช เก้า เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยถูกกระตุ้นเพิ่มขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ interleukin สิบแปด
ค่ะ
ถูกกระตุ้นเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเพราะฉะนั้นการใช้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็จะทำให้สามารถหยุดการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้ ด้วยการใช้ร่วมด้วยช่วยกันระหว่างแคปซูลกับ น้ำมังคุด
ค่ะ
ที่เราทำ
ใช้ร่วมกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ก็เลยทำให้ผู้ป่วยรายนี้นะครับ เป็นปกติอย่างเช่นทุกวันนี้
อื
นะครับ
ม ค่ะ
เข้ามาปรึกษากับเราเข้ามาปรึกษากับเรานะครับก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาฟรีนะครับส่วนว่าจะตัดสินใจยังไงก็ก็ว่ากันไปนะครับ
ค่ะ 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 วันนี้เราก็ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับโรคมะเร็งนะคะ กับการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะคะอาจารย์ ค่ะ แล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยนะคะ อยากจะโทรเข้ามาปรึกษานะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าสี่ นะคะ หรือว่าโทร ศูนย์สอง หกสี่หก สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะคะ หรือว่าที่นี่นะคะ ก็อาจารย์อยู่ประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะสามารถจะเข้ามาปรึกษาอาจารย์แล้วก็มีคุณหมอด้วยนะคะ
ใช่ครับ ก็อยากจะให้เป็นวันจันทร์และวันพุธบ่ายสองโมงถึงบ่ายสี่โมงเย็นนะครับเพราะช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่คุณหมอแล้วก็ผมจะอยู่ร่วมด้วย
วันจันทร์ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตราเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ เนื้อหาความรู้วันนี้นะคะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมรายการภูมิสมดุลได้ทุกวันจันทร์พุธพฤหัสนะคะ ทางช่องห้า วันนี้ปลาต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ